โป โป เท่าที่ผมสันนิษฐานแล้วนะครับทุกคนกูว่า Blox Fruits เนี่ยอาจจะโดนปิด เพราะว่าโดนโปรลง อืมทุกคนอาจไม่ได้เล่น Blox Fruits อีกแล้วนะครับ โดนโปรลงไง เอาตรงๆนะครับทุกคนผมได้ภารกิจมาจาก จี เอ็ม นะครับ จี เอ็ม ใน Blox Fruits เนี่ยเขาบอกให้ผมแบบไปกำลาบโปรให้หน่อย โปรมันเยอะชิบหายเลยใน map เนี่ย แล้วผมจะมากำลาบโปรใน map Blox Fruits ให้มันหายเกลี้ยงทุก map โปรตัวไหนกูจะฆ่าให้หมดทุกตัวนี่อันนี้โปรตัวหนึ่งแล้วเนี่ยโหมึงดูตามาดิ มึงได้นอนเปล่าเนี่ย เฮ้ย กูเจอโปรข้างหน้าหนึ่งตัว S T O P ก่อนจะไปดูคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยเด้อ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆและคลิปดีๆแบบนี้ ไปดูคลิปกันโลด นี่ไงอุ้ยอุ้ยเฮ้ย โปรสองตัวมันมันลุมกูมันลุมกู เฮ้ย มันกดเกตไอ้เหี้ย โอ้ my โอ้ my god โอ้ my god กูยอมแพ้มึงก็เถื่อนเกิน กู กู กูเข้าใกล้มึงปุ๊บมึงกดเกตเลย โอ้โห มานี่ มึงจะไปไหนมึงมานี่เลย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย มึงอยู่ไหน เออมึงมานี่ มึงมานี่ เฮ้ย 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 นี่ไง โอ้ยอ๋อได้เวนเนี่ย เว็บขายรหัส Blox Fruits มีทั้งรหัสไก่และรหัสเทพ ราคาสบายกระเป๋า อย่าลืมมาจัดกันด้วย สินค้าแนะนำกล่องสุ่มกระตันมีสิบด้านหกหมัดและดาบคู่ เพียงแค่หนึ่งบาทเท่านั้น และยังมีการันตีเผ่าปลาและเผ่ามนุษย์ ราคาเพียงสามร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทเท่านั้น และนอกจากนี้ยังมีกล่องสุ่มรหัสเทพและรหัสเทพแบบการันตีขายอีกด้วยนะครับคุณดู เดี๋ยวจะแปะลิงก์เว็บไว้ที่ใต้คลิปและคอมเมนต์นะครับ มึงกดเกตเฉยๆนะ กู กูศูนย์กับมึงแล้วมึงมาดิดิ มึงว่ามันกดเกตมันโหดนักหนาเหรอไอ้เหี้ย มึงมา มึงมาดิ เฉยเฉยเฉยกูโดนลมสกรรมกูโดนลมสกรรมกูโดนลมสกรรม เพื่ออะไรอ่ะลุมกูแถมยังมึงจะแบบจะจะพิมพ์ easy โอ้โห สุดยอด อันนี้มันคือมันคือภูมิใจในคำว่า easy แล้วหรอกูถามมึงจริง มึงยังเมื่อกี้แบบมึงสองหนึ่งนะหนึ่งหนึ่งดีวะเพื่อน โอ้โห นายแบบ ลูกโต๊ดอ่ะสองหนึ่งอ่ะกลัวหรือเปล่า โอเคมา กูจะหนึ่งกับมึงเองนะเวนี่จงจำไว้ไอ้พวกนี้มันคือโปรกูจะกำลาบมันมา มึงอยู่ไหนเนี่ยเอาตัวนี้ตัวนี้ อ่ากดอันติโง่ไอ้ที่เอ็น มึงออกมาดิเฮ้ยฮะ มา มึงมาดิเฮีย มาดิสัตว์ไอ้โป มึงจะดูดกูเหรอ มึงจะดูดกูเหรอ มึงจะดูดกูเหรอไอ้โปฮะ มึงมา จับทุ่ม ตามด้วย skill นี้ ไม่มีคำว่าปานี ตาต่อไปคือตามึงละเงาเปล่าอุ้ย ไอ้เชี่ยเนี่ย มึงมานี่ มึงมานี่ อะไรของมึง อะไรของมึงครับ อุ้ย
No!
เฮ้ย มันกดเกตไอ้เหี้ยมันบ้าเอากูตาย กูได้เวลากินผลประตู ผลนี้มันจะกำลาบโป กูกินอะไรเฉย มึงไหวเปล่า มึงไหวเปล่า อุ้ย แค่นี้ มึงไหวเปล่าไอ้กระ อุ้ย มึงมากูกดเกตละ กูกดเกตละ อะไรของมึงมึงทำอะไรของมึงฮะ อุ้ย โง่ โง่ อุ้ย มึงมาดิ มึงมาดิกระจอก ผมเสียใจครับผมทำภารกิจครั้งนี้ล้มเหลว ใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กันด้วยสำหรับคลิปนี้ไปแล้ว